มวยมุมแดง อดีตแชมป์ IBF แพนแปซิฟิกในรุ่นเวลเตอร์เวท ปฐมศึกเกษตรพัฒนา และนักมวยมุมน้ำเงินจากสวิตเซอร์แลนด์เจคอบ ฮัตเตอร์ ชมการชกในยกแรกเลยครับ
มาชมกันต่อนะครับคู่ที่3ของรายการวันนี้หลังจากที่ คู่เอกของรายการเขาเลสเตอร์ก็โดนแซงไปแล้วนะครับโดนฟารันจูเนียร์เฉือนไป 2-1 ในขณะยังไม่เป็นเอกฉันท์ครับ แพ้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเลสเตอร์นะครับ เรามาดูกันต่อครับคู่นี้ครับปฐมศึก เกษตรพัฒนา วันนี้ ก็เรียกว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปฐมศึก เราไปต่อยญี่ปุ่นต่อยมาเก๊ามาหลายไฟท์ครับ วันนี้กลับมาต่อยที่บ้านเราบ้างนะครับ บุกเลยครับปฐมศึก ไม่รอช้า โดนลำตัวด้วยครับ แหมลุกไล่ตลอดเลยครับปฐมศึกวันนี้มาโหด
วันนี้ปะทะกับนักชกจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแดนนาฬิกาเจคอบ ฮัตเตอร์ ดูรูปร่างสูงยาว แต่ก็แน่นอนแล้วครับว่ามีพื้นฐานมาจากมวยไทยครับเจคอบ
นักชกจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเจคอบ พัสเตอร์ วันนี้เรียกว่าระดมมวยจากหลายชาติมาเลยนะครับมาให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้ชมกันเนี่ย ตั้งแต่แคนาดาฟิลิปปินส์และนี่สวิตครับสวิตเซอร์แลนด์ ปฐมศึก เจคอบนี่ติดที่มุมแล้วครับ รูปร่างนี่สูงยาวได้เปรียบนะครับ
กรรมการสนองอวมอิ่มนะครับผู้ชี้ขาดบนเวที
มาที่กลางเวที เปิดเกมเร็วเลยครับปฐมศึกวันนี้ โอ้โหขวานี่เปิดช่องเลยนะครับ
ต้องต่อยแบบหมัด overhead นะครับ
ครับ
เหมือนกับเลสเตอร์เจอกับฟารันจูเนียร์เมื่อสักครู่นี้ หมัด overhead หมัดแหม่คล่อมศีรษะไปเลยครับ หัวคู่ต่อสู้นั้นสูงยาวกว่าโอ้กว้างเลยขวาครับตัดลำตัว แหม่ลำตัวดูบางไปนิดนึงครับเจคอบ
ดูขยับ แหม่หมัดหน้าครับกระแทก ตัดเวทีแคบเลยนะครับสมศึก หนวดลำโต้หูยขึ้นบนครับ
แม่หมัดขวานี่ เล็งๆอีกนิดนึงนะครับอาจจะได้เห็นดีแล้วครับหมัดขวา
ต้องดูว่าท่าตลอดของนักชกแดนนาฬิกาจะมีขนาดไหนนะครับ โอ้โหมีตัดลำตัวขึ้นบน
หน้าของเจคอบก็จะเปิดนะครับหน้าเปิด เป้านั้นมองเห็นแล้วนะครับแต่ว่า จะคลำเจอหรือเปล่าครับโอ้ขวานี่ครับแม่ เจอแล้วครับ เจอแบบปลายหมัดไปนิดนึง
แม่แต่เจคอบยังดูเฉยนะครับ มันทำหน้าเฉยเมยมากโดนหมัดปฐมศึกเข้าไป เอาละครับแลกกันขึ้น หมดยกครับ ชมภาพช้านะครับ จังหวะโดนหมัดของเจคอบครับ ปฐมศึกนี่ก็ออกหมัดได้หนักหน่วงรุนแรงทีเดียว
ขอบคุณท่านดร.สมชัย ยกอุบลนะครับประธานบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทยจำกัดผู้ผลิตรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนาสุดยอดรถเกี่ยวนวดข้าวอันดับหนึ่งของไทยนะครับ ตอนนี้คุณสมชัย ยกอุบลนะครับมาให้กำลังใจ นักชกในทีมงานเกียรติกีรินถึงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมกับทางกองพลทหารราบที่ 7อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ศึกกำปั้นสถานโลกเทิดพระเกียรติพระองค์ดำนะครับ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันที่ 3 มิถุนายนนะครับฟ้าลั่นจูเนียร์เกษตรพัฒนาจะป้องกันแชมป์ที่เพิ่งได้มาในวันนี้แหละครับ วันที่ 3 มิถุนายนครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ก็เรียกว่าติดใจนะครับ พักกันไป1 เดือนแล้วเดี๋ยว มิถุนามาเจอกันอีกที่แม่โจ้นะครับที่เชียงใหม่แห่งนี้เลยครับ
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดครับในเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ
และอย่าพลาดนะครับ25 พฤษภาคมครับ อำนาจเกษตรพัฒนานะครับป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท IBF ไฟสำคัญอีกครั้งนะครับ rematch กับทางด้านจอห์นเวลคาซิเมโล ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนครับ ถ่ายทอดสดให้ชมกันแน่นอนทางไทยรัฐทีวีนี่เช่นกันนะครับ ในวันที่ 25 พฤษภาคมครับ ห้ามพลาด
ในเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับคุณ
ครับ
สารชัย มาดูบนเวทีครับจังหวะเร่งแล้วครับตัดลำตัว เจคอบเฉยๆครับ
แม่ แกนิ่งมากครับเจคอบ โอ้โห
มั่นใจกล้ามท้องดีครับ แหม ยืนให้ต่อยเลยครับ ขวา
โอ้โห
แกก็ตอบโต้ตลอดเหมือนกัน
ดูครับบล็อกเข้าไปแหมรัวลำตัวรัวลำตัว เฉยนิ่งมากครับเจคอบ ปฐมศึกก็พยายามนะครับ เจ้าปื๊ดครับปฐมศึก เอาวืดกัน มืดทั้งคู่ครับ ตั้งใจทั้งคู่เลยครับแต่ว่าจวนลมทั้งคู่ อัปคัดบ้างครับปฐมศึก ยับไว้ยับไว้ยับสกัดไว้โดนขวา หน้าตาแดงก่ำขึ้นมานะครับ เจคอบแต่ดูครับเจคอบเดิน
กองเชียร์นี่ให้กำลังใจเลยนะครับ ให้กำลังใจเจคอบนักชกต่างชาติ ใจแกสู้ใช้ได้ครับ โอ้โห หมัดอเวเฮด คว้างแบบสุดแรงเลยครับ แม่เริ่มมีเอียงเหมือนกันครับเจคอบฮัตเตอร์ โดนอีกทีหนึ่ง เล็งให้ดีครับ ไม่ได้อีกครับจังหวะนี้ ออกจากมุมอับไปได้
เดินไปครับสมศึก ตัดลำตัวดูบ้างครับเจคอบ ขยับวนออกมา หนีมาอีกมุมหนึ่งนะครับเจคอบ โอ้โหเคลี้ยงไปครับอ้าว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  แม่ ดันไป
นี่ต่อยจริงนะครับไม่ใช่ต่อยเล่นๆครับแม่อาจจะมีหัวเราะต่อยกระซิกกันบ้างนะครับเป็นไปตามเกมแต่ว่า อาวุธการออกหมัดนั้นเต็มร้อยครับ น็อกได้น็อกเลย หมัดขวามา แม่เจคอบ
ชมภาพช้านะครับสมศึกยิงขวามีเอียงเลยนะครับเจคอบ อันนี้ครับโอเวอร์เฮดขวาเนี่ยมาสำคัญเลยนะครับ ดักคืนมาบ้างครับ มูลนิธิสหชาตินะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดน่านนะครับร่วมปลูกป่าและปล่อยปลาครับที่ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านนะครับวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้นะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0844378182
มาชมกันต่อนะครับ การชกมวยคู่ที่3ครับศึกกำปั้นสถานโลกเทิดพระเกียรติพระองค์ดำนะครับ ระหว่างปฐมศึกเกษตรพัฒนากับเจคอบฮัตเตอร์นักชกจากสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนหน้านี้นะครับผลการชก2คู่ที่ผ่านมามนัสบุญจำนงศักดิ์กีรินนะครับเป็นฝ่ายแพ้ที่ได้เกิดน็อกเอาท์ไรอันฟอร์ด นักชกจากแคนาดาไปในต้นยกที่5นะครับเพราะว่า มีปัญหา เจ็บตานะครับมองไม่เห็น ขอยอมแพ้ไปนะครับในช่วงต้นยกที่5แต่เกมโดยรวมแล้วถือว่าก็ทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับมนัส
ครับ
ส่วนฟารันจูเนียร์ก็เป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนไปไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงนะครับ
ถือว่าวันนี้เป็นงานหินงานหนักของนักชกไทยเราทั้งสองคนเลยนะครับ
คะแนนที่ออกมาในหวาดเสียวเหลือเกินนะครับกรรมการเกรียงศักดิ์ทองหงและชเวงชุดเกียรติเนี่ยให้ชนะ115 113 115 114ส่วนอีกท่านหนึ่งเชิดชายชันนท์นั้นให้แพ้เลยครับ115 113 115นะครับ
ก็ถือว่าวุดวิดสูสีมากครับ2-1 เสียง เรามาดูคู่ของปฐมศึกกันต่อนะครับ อ้าวแม่ วืดวาดเหมือนกันครับ เจคอบโอ้โหกองเชียร์เยอะนะครับ นี่ดึงกอง นำกองเชียร์มาเยอะเลยทีเดียวครับเจคอบนักมวยจากสวิสนะครับ
เริ่มจะหายใจแรงๆแล้วนะครับ เจอสภาพอากาศเข้าไปแต่ว่าตอนนี้ถือว่าค่อยยังชั่วแล้วนะครับใกล้ๆจะ6 โมงเย็น
ครับ
ความร้อนก็เริ่มจะคลายลงไปนิดนึง
นี่ถ้าเป็นตอนบ่ายสองคงไม่รอดแล้วนะ
โอ้โห แม่ แค่เจอ สภาพอากาศเข้าไปเขาโดนน็อกแล้วนะครับแม่ดูครับต่อยมันสโลครับ1 2 2อ้าวปฐมศึกว่าไงแม่วันนี้ทีมงานเกียรติกิรินนั้นย้อมผมสีแดงมาเลยครับคุณสันชัย
ครับ
นัดกันมาครับนัดกันมาเอาละครับ ปรับเกมนิดนึงคู่นี้คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับคู่ที่แล้วแต่ว่านักมวยไทยเราเป็นฝ่ายเดิน
แต่ว่า นักมวยต่างชาติสวิตนี่โต้ตอบแบบ slow motion นะ เดินต่อครับ สมศึกโยกมากขึ้น โยกเร็วขึ้น หาจังหวะจะตัดลำตัว ดูขยับหนีออกมา รออยู่แล้วครับ
เขาก็ดักเขาดักอัปคัดขวานะครับของเราขวาบนขวาล่าง เอาละครับเข้ามูอัพ
ปลายยกอีกแล้วครับปฐมศึกเดิน ดูมีอัปคัตโต้คืนแล้วนะครับเจคอบ
แต่ก็ออกหมัดวืดวาดนะครับความแม่อาจจะยาวเกินไปครับ
ชมภาพช้านะครับ จังหวะยิงหมัดเต็มๆของปฐมศึกนะครับ นี่ปฐมศึกโดนบ้างเหมือนกันครับ ดูหลอกกดเต็มที่เลยเหมือนกันครับเจคอบ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับโดยการบูชาเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุ่งยั้งทัพนะครับ ซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับได้ทันทีที่พลร7นะครับโทร090 198นะครับ2979
ก็มาชมกันนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของการถ่ายทอดนะครับ ก็จะเป็นยกสุดท้ายด้วยนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 จะถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับ เราก็สามารถติดตามผลการแข่งขันได้นะครับทางช่วงของข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็สยามกีฬารวมทั้งมวยสยามด้วยนะครับขอบคุณข้อมูล สำหรับการบรรยายในวันนี้นะครับ วันนี้ มนัสบุญจำนงศักดิ์นั้นเป็นฝ่ายแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับในต้นยกที่ 5 นะครับต่อไรอันแมนฟอร์ดนักชกจากแคนาดาและก็ฟารันจูเนียร์เกษตรพัฒนาครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงนะครับ
มาถึงคู่นี้ของปฐมศึกนะครับจะน็อกได้หรือเปล่าถ้าน็อกได้ยกนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าจะลงตัวพอดี อ้าวเลยครับแม่ตอนนี้ยืนตัวแข็งเหมือนกันครับ แม่แต่แจ็คคอบยัง เถียงอีกยังมีเถียงครับ อ้าปากแล้วนะครับ แม่ถือว่าหัวจิตหัวใจก็สู้ครับ ปฐมศึกเดินอีก แย่ซ้ายเข้าไป โอ้ยมีขวาอีก
ก็จะได้ชม การถ่ายทอดสด ยกที่ 4 แล้วก็รวมถึงยก 5 ด้วยนะครับแม่ถ้าน็อกก็จบเลยครับ ไม่ต้องไปลุ้นเรื่องของคะแนน มีเวลาถ่ายทอดสดอีก 2 ยกนะครับในยกนี้แล้วก็ยกต่อไป อยู่ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันครับยกที่ 4
ลุยต่อครับ โดนลำตัวเข้าไปครับเจคอบ ปฐมศึกเดินต่อ ต้องการจะน็อกให้ได้นะครับ ปฐมศึก เจคอบยังสู้ครับแหมมีค้ำ
เล็งไปที่ลำตัวครับกระแทงแย็บซ้ายเข้ามุมอับ เป็นมวยใหญ่นะครับในพิกัด140 ปอนด์
ปลายยกครับ ปฐมศึกโดนผลักออกไป แม่ออกหมัดแต่ไม่โดนครับ
แกออกหมัดแบบไม่มีเป้าหมายนะครับหมดยกที่ 4 ครับ
ดูภาพช้าครับ ในจังหวะเหวี่ยงของปฐมศึกครับแต่ว่าไม่โดนนะครับ ไปสปะเหมือนกันครับ เข้าสู่ยก ที่5แล้วนะครับ ชมกันต่อครับ แทกยับไว้ เป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะครับปฐมศึกโดยเจาะลำตัว เบียดเข้าไปครับปฐมศึก โดนบ้างครับ เจคอบก็หวังจะยืนให้ได้ครบยกครับ ปฐมศึกโยก โอ้โหขึ้นบนครับ สวยอ้าวอ้าวอ้าว
แม่เล็งครับ
แหมมียกเข่าบัง
ต่อยลำตัวอ้าวแล้วครับสลับมาขึ้นบนน็อกหรือไม่น็อกครับในยกท้ายเกมแล้วครับใกล้เวลา
อ้าว
ยุติการถ่ายทอดสดด้วยครับทันหรือเปล่า พยายามจะรุกไล่ ตัดลำตัวอีก ลำตัว1 2 3บน ขวา ตัดลำตัวอ้าว1 2 3 4แม่เลสเตอร์อวตารยืนงงอ้าว เรียบ
โอ้โห
แม่ตัดลำตัวครับไม่นับเลยครับคุณสันชัย
ครับ อ้าวยังมีสู้ โอ้ใจยังสู้เหลือเกิน มันก็ยืนทำท่าจะนั่นแล้ว ไม่ได้เห็นเลยนะครับว่าโดนลำตัวแล้วหยุด ปฐมศึกรู้แล้วนะครับจุดอ่อนอยู่ตรงไหน ต้องพยายามเน้นครับถ้าอยากจะน็อกให้ได้
ต่อยไปก็เป่าปากไปด้วยแล้วนะครับ ทั้งเหนื่อยทั้งสภาพอากาศร้อนนะครับ เจคอบ ฮัตเตอร์นักชกจากสวิตเซอร์แลนด์แม่ลูกนี้เกือบตีเข่าซะแล้วครับ
แทบยัดเข้าไปครับ
มีลูกแถมครับมีลูกแถม อัปคัดขวา แม่วันนี้ชาวต่างชาติก็มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับ
ครับ
ที่เชียงใหม่นี่มี ค่ายมวยต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ชุดสุดท้ายโอ้ยโดนเหมือนกันครับ ออกได้สวยครับจังหวะฉายของเจคอบ เอาฮุกซ้าย โอ้โห เอาแล้วครับปลายยกลงไม่ลงจบหรือเปล่าจบหรือเปล่า ตัดลำตัว
ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับปฐมศึก
ทำท่าเข่าทำท่าจะขึ้นอีกแล้วครับแม่
<laughs> ต่อครับ ผู้เลสเตอร์อ้าปากทางด้านแจ็คคอบนะครับอ้าปากแล้ว
ปลายยกที่5ครับแหมมีแรงฮึดครับมาได้ยินเสียงระฆังสัญญาณครับฮึดแล้วฮึดอีกครั้งหนึ่งแหมดูครับหมดโอ้ยโดนหมัดขวาครับเมาครับเมา โอ้โห เข้ามุมไปเลยครับหมดยกครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ดูภาพช้านะครับ ยกนี้แจ็คคอบโดนเข้าไป นี่ครับโดนลำตัว ทำท่าจะไม่เอาอยู่แล้วครับ ยังฮึดขึ้นมาอีก ยกสุดท้ายแล้วนะครับ ยกที่6ครับ ก็ได้น้ำได้ท่ามาก็สดชื่นขึ้นมาอีกเหมือนกันแจ็คคอบ ปฐมศึกเดินต่อ โอ้โห1-2เข้าไป
นี่เป็นมวยคู่ที่3นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ จากเวทีมวยชั่วคราวนะครับกองพลทหารราบที่7อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้มนัสบุญจำนงครับเปิดรายการคู่แรกนะครับเป็นฝ่ายแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ต่อไรอันฟอร์ดนักชกจากแคนาดาไปในต้นยกที่5นะครับ ตาเจ็บนะครับมองไม่เห็นครับขอยอมแพ้ส่วนฟาลันจูเนียร์เกษตรพัฒนาครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนเลสเตอร์อบูตันครับ คว้าแชมป์ว่างครับในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท IBF แพนแปซิฟิกนะครับและก็โปรแกรมต่อไปนะครับฟาลันจูเนียร์เกษตรพัฒนาครับจะขึ้นชกป้องกันแชมป์ ครั้งแรกนะครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในวันศุกร์ที่3มิถุนายนนี้นะครับ โดยท่านประธานกรรมการบริษัทซันสวิตจำกัดประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประธานจัดการแข่งขันท่านดร.องอาจกิติคุณชัยนะครับไทยรัฐทีวีช่อง32ถ่ายทอดสดในเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเช่นเดิมนะครับ และก็วันที่ 25 ครับคุณสันทชัยครับ
ครับ25 พฤษภาคมนะครับไทยรัฐทีวีทอดสดอำนาจคาซิเมโร่ภาค 2นะครับจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนครับ 2 ทุ่มนะครับ 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ช่วยกันเชียร์อำนาจครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้โดนเหมือนกันครับผมสึกอ้าว วันนี้นี่ฮึดเหลือเกินนักมวยต่างชาติ อ้าว ได้เสียงเชียร์เลยครับวันนี้ชาวต่างชาติก็มาเชียร์เยอะ วืดไปวืดมา ตัดลำตัว ขยับออกมา เจ้าเปิดเราครับโดนเหมือนกัน ดูครับ เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่แล้ว มาใกล้หมดยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยโดนซ้าย
หมดยก สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรารอการรวมคะแนนแล้วก็ลาไปเลยนะครับวันนี้ผมพิเชษฐ์เรือนอินครับคุณสันชัยผลชีวินทีมงานเกียรติกิรินโปรโมชั่น ไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะครับ ฟารันจูเนียร์เกษตรพัฒนาป้องกันแชมป์ แล้วก็25 พฤษภาครับอำนาจเกษตรพัฒนาป้องกันแชมป์ที่ประเทศจีนนะครับ วันนี้เราทีมงานทุกคนพร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขันลาไปก่อน